การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.โดยนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว พร้อมด้วยเชฟธนินธร จันทรวรรณ เชฟมิชลินสตาร์ และนายมาวินทวีผล Food Blogger ชื่อดังร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน Bangkok International Food Festival เทศกาลอาหารที่ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-30 พฤษภาคม 2566 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร
ครับในงาน Bangkok International Food Festival 2023 เนี่ยนะครับ เราก็มีวัตถุประสงค์ที่จะ สร้างกระแสในเรื่องของ 5F นะครับ ในเรื่องของตัว F ตัวแรกก็คือ Food นะครับ เพื่อที่จะ กระจายนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยนะครับ ทั้งทั่วประเทศทั้ง 5 ภาคครับ แต่ในงานนี้เนี่ยเราก็ รวมทั้ง International ด้วยนะครับ แล้วก็ มีโซนของมิชลินนะครับ แล้วก็ ร้านเด่นร้านดังนะครับ ทั้ง 5 ภาคเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ ครับในส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็น Creative นะครับ เป็นออร์แกนิก ของประเทศไทยก็คือในส่วนของ นำในส่วนของ วัตถุดิบต่างๆนะครับที่มีในประเทศนะครับ สร้างสรรค์อาหารจานใหม่ๆเกิดขึ้น ก็คือเป็นเมนูใหม่ๆเกิดขึ้น จัด 5 วันนะครับ ในวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 เนี่ย 5 วันเต็มตั้งแต่ บ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มนะครับ โดยเราคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 5,000 ขอโทษนะครับ ประมาณ 50,000 คนนะครับ แล้วก็ รายได้เนี่ยอยู่ที่118 ล้านบาท อันนี้คือเป็นผลโดยตรงนะครับ ในส่วนของการจัดงาน 5 วัน แต่ว่าผลทางอ้อมเนี่ยก็คืออยากจะให้ นักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารนะครับ มาชิมอาหารที่อร่อยในแต่ละภาคที่เป็นมิชลินด้วยเป็นร้านดังของแต่ละภาคด้วย ก็จะได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวแล้วก็ทานอาหาร ในส่วน
ใช่ครับ คือเมนูพิเศษ คือกำลังโดนลุมกลนว่ากันหมดเลย คือเพื่อนเพื่อนที่มาเนี่ย เอาวัตถุดิบมาให้เขาใช้บางอย่างเขาไม่รู้ แต่นี่คือสิ่งที่เราอยากให้เขาได้รู้จักวัตถุดิบไทยนะครับ แล้วก็ Key Message ก็คือว่าใช้วัตถุดิบไทย แล้วก็ทิ้ง บางสิ่งทุกอย่างที่เพื่อเป็น souvenir ให้กับเป็นอาหารไทย อาหารจานใหม่ที่เป็นวัตถุดิบไทย แล้วก็เลือกทุกคนเนี่ยเลือกที่จะปรุงอาหารออกมาจากว่า วัตถุดิบท้องถิ่นเราก็จะพาเขาการที่เราได้เห็นเขาไปทานอาหารหลายๆที่หลายๆรูปแบบที่อาหารไทยมันไม่ใช่แค่มีแค่แกงเขียวหวานมัสมั่น หรือหมูสะเต๊ะมันมีสารพัดมากมายเลยอะแล้วเราอยากให้เขาได้ค้นหาแล้วเราอยากให้เขาเอา memory หรือความทรงจำตรงเนี้ยกลับไปแล้วไปใช้ต่างประเทศด้วยมันมีมากมายสมัยก่อนผมทำร้านกับพวก Michelin Star เยอะมากมายเขาก็ใช้วัตถุดิบไทยแต่เขายังไม่ได้รู้จักเยอะเพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือโอกาสที่ดีที่ททท.เปิดโอกาสเฮ้ยเชฟ มีโอกาสไหมที่ให้เขาคนพวกเนี้ยมาแล้วมา experiment มาได้เรียนรู้วัตถุดิบไทยแล้วมันสามารถที่เกิดการกระจายรายได้และมันเกิดการโฆษณาเกิดการ PR ไปในเชิงที่มันเป็นรูปอัตลักษณ์มากกว่าเรื่องของการมากกว่าเรื่องของในจอเรื่องของทีวีอะไรอย่างงี้
คือในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น Chef's Table ที่เรา สร้างสรรค์ในส่วนของ เชฟที่มาจากต่างประเทศนะครับอันนี้เราเปิดจองเนี่ยใน เฟซบุ๊กนะครับในส่วนของBangkok International Food คือชื่องานเลยนะครับเรามี2รอบนะครับรอบ 6 โมงเย็นนะครับกับรอบ 2 ทุ่ม ได้รอบละ 20 ท่านเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเชฟแต่ละท่านเนี่ยเขาก็พยายามสร้างสรรค์ผลงานออกมา ก็ติดตามแล้วก็เข้าไปจองนะครับแต่ผมว่าคือมันน้อยน้อยอะนะครับ ก็อย่าโกรธอย่างอนกันแล้วกันนะครับในเรื่องของตรงนี้เพราะว่าคือ เราเพียงแต่ให้สร้างสรรค์กิมมิคเพื่อให้ท่านน่ะได้รับรู้ว่า เชฟแต่ละท่านเนี่ยที่เป็นมิชลินของต่างประเทศด้วยของเราด้วยเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานอะไรออกมาที่จะเป็น Chef's Table
เราคาดหวังว่าหนึ่งนะฮะจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะมาในงาน food นี่นะฮะและที่อันที่สองคือว่าจะได้คาดหวังเรื่องชื่อเสียงของประเทศไทยนะในการที่เผยแพร่ต่อ ทั่วโลกนะฮะว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกนี่คือสิ่งที่เซ็นทรัลต้องการที่จะ support ทางการท่องเที่ยวตรงนี้ครับก็คิดว่า 5 วันก็เหมาะสมครับเหมาะสมฮะกับ time period นะฮะแล้วก็เราคาดหวังว่าคงจะมี traffic มาจากมหาศาลนะฮะมาจากทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศด้วยนะครับนี้
นำเรียนว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ททท.เนี่ยเชิญทั้งเชฟ ต่างประเทศเข้ามาแล้วก็ มีเรื่อง ของ ในเรื่องของ มิชลินเพราะว่ามิชลินตอนนี้เรา ได้มาหลายภาคแล้วเราจึงเอามารวมตัวนะครับแล้วก็ร้านเด่นร้านดังในแต่ละภาคจริงๆแล้วเนี่ย เราขอ ขอเปิดหมวกก่อนตรงนี้ก่อนเพื่อให้นักท่องเที่ยวอะ ได้ออกเดินทางไปสัมผัสจริงๆยังที่นั้นๆยังร้านอาหารนั้นๆนะครับว่า แต่ละภูมิภาคอะมีรสชาติและมีความอร่อยยังไงในแต่ละพื้นที่ครับ
ผมส่วนตัวนะครับผมโคตรดีใจเลยครับเกิดงานนี้สักทีหนึ่งครับผมรู้สึกว่าผมรอมานานมากผมรู้สึกว่าภาครัฐลงมาเต็มตัวแบบเนี้ยเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีมากผู้ประกอบการจะได้แบบลืมตาอ้าปากทั่วประเทศอย่างที่บอกถ้ามีภาครัฐเป็น hub กลางตรงนี้ให้นะฮะแล้วมันเป็นกระบอกเสียงกระจายต่อกินที่นี่แล้วไปลุยต่อที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศผมว่า perfect ครับลืมตาอ้าปากได้ทั่วประเทศจริงๆแล้วผมเชื่อว่าอาหารของประเทศไทยคือที่สุดของโลกจะมีชาติใดในโลกครับที่24ชั่วโมงมีอาหารกินแบบบ้านเรา5 บาท10 บาทก็กินได้สุดยอดครับผมอย่างที่ท่านบอกนี่คืองานนำร่องใช่ครับต้องมีนำร่องแต่ปีหน้าจะมีสัก2ครั้ง3ครั้งหรือเป็น quarter ก็เกิดขึ้นได้จริงฮะผมเชื่อว่า success แน่นอนครับ มันครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับงาน Bangkok International Food Festival 2023 นี้นะครับเราก็จะจัด ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 พฤษภาคม เวลา 15.00 น. ถึง 24 ขอโทษครับเวลา 15.00 น. ถึง 22.00 น. นะครับภายในงานก็จะมีงานอาหารหลากหลายนะครับในแต่ละชาติด้วยแล้วก็ ร้านเด็ดร้านดังนะครับ รวมไปถึงนะครับจะมีดนตรีนะครับ ประกอบด้วยในส่วนของตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครับ